สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกับครูทีมในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องลดโลกร้อน โลกร้อนคืออะไรก่อนอื่นเลยเด็กดูภาพครับ นี่คือโลกของเรานะครับ จากการที่เราเรียนในหน่วยที่แล้วเนาะ โลกเป็นไงครับ โอ้โห ประหลอดขึ้นสีแดงเลย เหงื่อออกอีก คุณโลกร้อนและร้อนขึ้นเรื่อยๆ ร้อนในที่นี้คืออุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง ก็เหมือนกับการที่เด็กไปห้างแล้ววัดเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วอุณหภูมิร้อนติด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 คืออุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ตัวเลขสูงขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาเขียนวิธีลดโลกร้อนกัน พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ รอบนี้ขอหน้ายาวเหมือนเดิมนะครับ วันที่นะครับ วันนี้เป็นวันที่7นะครับ ก็เริ่มจากเขียนวันที่เลยนะครับ วอะวะ เดี๋ยวซูมให้อีกนะครับ เผื่อเด็กไม่เห็น วะ นอวัน วันอะไรนะครับ วันจันทร์ ครูทีไม่ต้องใช้สีเหลืองแล้วนะ เด็กต้องเขียนได้แล้วนะ จออะจะจะ นอจันทร์ ทอรอการัน ลายมือต้องสวยขึ้นนะครับ วันจันทร์ที่7นะครับ ขออนุญาตเขียนเลขไทยนะครับ ฝึกเลขไทยด้วย ที่7เดือนอะไรครับ กุมภาพันธ์ กออุกุ กุมอ กุม พออาพา พออะพา พะนอพัน ทอ การัน วันจันทร์ที่7กุมภาพันธ์ พอจุด สอจุด 2565 นะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ คือ เลข1กับเลข0รวมกันเป็น10วิธี ลด ลดอะไรนะ โลก ลอโอโล โลกอโลก ร้อน 10วิธีลดโลกร้อนนะครับ นี่ร้อนสีแดงเลย เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ สิบวิธีลดโลกร้อนมีอะไรบ้างครับหนึ่ง เด็กหลายคนบอกเลยครับ อุ๊ยไปเป็นสีนี้ล่ะ ปลูกต้นไม้อะปลูกต้นไม้ช่วยให้ลดโลกร้อนได้นะครับ เด็กๆชอบนั่งใต้ต้นไม้ไหม ชอบนะครับครูทีมก็ชอบครูทีมชอบปลูกต้นไม้มากๆเลย ปลูกต้นไม้ตอโอโตโตนอตน ตนไม่โทต้น มอไอไม้ไม้ไม่โทไม้ ปลูกต้นไม้นะครับแล้วเราก็วาดรูปต้นไม้กัน ก็จะมีมือคนนะครับ ต้นไม้ต้นเล็กนะก็จะเป็นต้นกล้าแบบนี้นะ จะยังไม่ อะปลูกต้นไม้นะครับ ต่อไปข้อสอง ปออีปีปีดอ ปิด เครื่อง เครื่องนี้ก็คือเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายแหล่นะครับ คอรอเอือเครือ เครืองอ เครื่อง เครื่องไม่เอกเครื่อง ปิดเครื่อง เมื่อ มอเอือเมื่อ เมื่อไม่เอกเมื่อ เป็นเอกไหม เลิก รอเออเลอ เลอกอเลิก ใช้ ชอไอชัย ใช้ไม่โทใช้นะครับ วิธีปิดเครื่องนะครับ เด็กหาสัญลักษณ์นี้นะครับ ปื๊ด จะเป็นคำวงกลมแล้วมีขีด ปิดแบบนี้นะครับ เหมือนเครื่องทำน้ำร้อนเลยเนาะ พอหมุนมาก็จะเจอปิดนะครับ ต่อไปปิดเครื่องเมื่อเลิกใช้นะครับ ต่อไปข้อสาม ลด ลอโอโล โลดอลด ปะ ปะ ริรออิริ มออามา มานอมาน ลดปริมาณ ขยะขะ ยะหอยอหอหีบหายไปนะครับลดปริมาณขยะก็จะเป็นรูปของการรีไซเคิล ปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ ขอวาด ปุ๊บ นี่เป็นสัญลักษณ์ของ recycle นะครับ recycle reuse นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลดปริมาณขยะโดยวิธีการต่างๆนะครับ ข้อ 4 นะครับ ใช้ ชอไอใช้ ใช้ไม่โทใช้ พลัง งาน ทด แทน ทอแอแทแทนอแทน ใช้พลังงานทดแทน พลังงานทดแทนก็อย่างเช่น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่รู้จักแผงโซลาร์เซลล์ไหมครับ อาจจะวาดไม่ค่อยเหมือนนิดนึงนะครับ เป็นแผงแบบนี้ ก็แบ่งเป็นช่องนะครับ ก็จะรับแสงจากดวงอาทิตย์ เรียกเป็นดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์ก็จะส่งพลังงานแสงลงไป และแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเนาะ โอ้โห ประหยัดได้เยอะเลยนะครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 ประหยัดน้ำ ปรอะประ หอยออะ ยะยะดอหยัด นออำนำ นำไม่โทนะ ประหยัดน้ำคืออะไรนะครับ ปิดน้ำเมื่อเป็นไงครับ เลิกใช้นั่นเองก็วาดก๊อกน้ำ จะวาดไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ ก๊อกน้ำใช่ไหม แล้วก็ปิดน้ำให้เรียบร้อย ปุ๊บ ก๊อกน้ำแล้วปิดน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับ ประหยัดไฟฟ้า ข้อ 6 ประหยัดไฟฟ้า ปรอะประ หอยอ อะยะยะดอหยัด ประหยัด ไฟ ฟอ อุ๊ย เขียนไม่สวยครับ ฟอไอ ไฟ ฟออา ฟา ฟาไม่โท ฟ้า ไฟฟ้านะครับ ก็วิธีการประหยัดไฟฟ้าขั้นแรกที่เด็กช่วยได้เลยคือ เด็กมองหาสวิตช์ไฟฟ้า แล้วเป็นไงครับ กดปิดสวิตช์ไฟนะครับ ปั๊บสวิตช์ไฟที่บ้านก็จะคล้ายๆแบบนี้แล้วเราก็กดปิดแล้วครับ ต่อไป ข้อ 7 นะครับ ใช้กระดาษสองด้าน ไอ ชอไอชัย ชัยไม่โทใช้ กรออะกระ ดออาดา ดาสอ ดาดกระดาษ สองสออสอ สองอสอง ดออาดา ดานอดาน ดานไม่โทด้าน ใช้กระดาษสองด้านนะครับ กระดาษคืออะไรนะ ก็คือกระดาษที่เราใช้เขียนหรือเรียนหรือเล่นนะครับ พอเราใช้อีกด้านหนึ่งแล้ว อีกด้านหนึ่งยังใช้ได้อยู่นะครับ โอ้อย่าเพิ่งเอาแผ่นใหม่นะ ต่อไปข้อ 8 นะครับ ถอดปลั๊ก ถออถอ ถอดอถอด ปอลอ อะ ปละปละกอปลัก ปลัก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 ไมตรีปลัก ถอดปลั๊ก เมื่อเลิกใช้นะครับ มอเอือเมื่อ เมื่อไม่เอกเมื่อ รอ เออ เลอ เลอกอเลิก ชอไอชัยชัยไม่โทใช้ ถอดปลั๊กเมื่อเลิกใช้นะครับ พอเราไม่ใช้ปลั๊กแล้วก็ถอดออกนะครับ อย่าเสียบคาทิ้งไว้นะครับ ข้อ 9 แล้วครับเด็ก 9 ลด ลอโอดอลด ชอไอชัย ชัยไม่โทใช้ ทออุถุ ถุงอถุง พอลออา พลาพลาสอพลาส สะ ติก ตออิติติกอติกลดใช้ถุงพลาสติกนะครับ ก็ หันมาใช้ถุงผ้ากันนะครับ นี่แบบช้อปปิ้งก็เอาถุงผ้ากันไป เอาถุงผ้าไปนะครับ ต่อไปข้อ 10 ใช้ผ้าเช็ดหน้า ชอไอชัยใช้ไม่โทใช้ ผออาผา ผาไม่โทผ้า ชอเอ เชเชดอเช็ด หอนออาหนา หนาไม่โทหน้า ใช้ผ้าเช็ดหน้านะครับ ผ้าเช็ดหน้าก็วาดเป็นผ้าเนาะ เด็กบางคนเป็นผ้าเช็ดหน้าสีชมพูอะสีส้มก็ได้ครับ ทำไมถึงจะใช้ผ้าเช็ดหน้าครับ ลายการ์ตูน เพราะว่าก็จะช่วยการลดการใช้กระดาษทิชชู่ไปได้เยอะเลยใช่ไหมใช่ครับ และนอกจากนั้นนะครับภาชนะก็เอามาทำอะไรอะไรได้ด้วยครับใช้เสร็จก็ซักตากแล้วใช้ใหม่ได้อีกครับโอ้โหช่วยลดพลังงานได้เยอะเลยนะครับนี่คือ10วิธีลดโลกร้อนนะครับ เด็กทำได้กี่วิธีครับ อย่าลืมลองมาแชร์กันนะครับ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย